อ่ะสำหรับคนที่ไปตะลุยสงกรานต์กลับมา แล้ว หน้าพัง หน้าเป็นสิว หน้าดำหน้าไหม้นะ พี่นุชมีโปรโมชั่นให้ 2 โปรอ่ะโปรแรกนะคะ นี่ครีมนะคะที่ฟื้นฟูผิวได้ไวนะคะ แล้วรับจากพี่นุชรับประกันว่าของแท้แน่นอนนะคะ ราคาไม่แพง 1 กล่องเห็นเล็ก ๆ แบบนี้แต่ปริมาณ 20 กรัมนะคะ แล้วก็คือปริมาณน้องเนี่ย เต็มกระปุกอัดแน่นแน่นอนนะคะนี่ เต็มกระปุกแบบนี้แน่นอนทุกกระปุกนะคะ ของแท้แน่นอนรับประกันนะคะสองตัวนี้นะคะ แนะนำให้ใช้คู่กันเพื่อฟื้นฟูผิวหน้าได้ไวหลังสงกรานต์นะคะ อย่างแรกตัวนี้นะคะทากลางวันนะแล้วตามด้วยครีมกันแดดที่เรามี ตัวนี้ทากลางคืนนะคะ จะทาตัวนี้ตัวเดียวหรือจะลงไข่มุกก่อนแล้วตามด้วยตัวนี้นะคะ จะช่วยฟื้นฟูผิวหน้าได้ไวมากได้ขาวกระจ่างใสลดเลือนฝ้ากระจุดด่างดำหน้าดำหน้าหมองคล้ำได้ดีมากตัวนี้ 200 บาทนะคะ คู่นี้ 200 บาท จัดส่งให้ฟรีด้วยนะคะ ตัวนี้นะอ่ะส่วน ใครที่ไม่ชอบครีมไม่อยากทาครีม รับโปรโมชั่นเซตนี้ไปจ้ะ อ่ะตัวนี้เป็นสบู่สครับนะคะสครับเอาความดำความหมองคล้ำสิวอุดตันสิวเซียนต่างๆนะคะ ตัวนี้เป็นสครับสมุนไพรนะคะสครับออกหลังจากที่สครับเอาส่วนเกินพวกนั้นออกไปแล้วนะคะ ลงตามด้วยบำรุง hya วิตามินซีเซรั่มตัวนี้ คู่นี้ก็ฟื้นฟูผิวได้แบบสุดๆนะคะ คู่นี้ 200 บาทเหมือนกันจัดส่งให้ฟรีทั้งโอนและเก็บเงินปลายทางนะคะ ใครสนใจอยากได้หน้าใสๆหลังสงกรานต์นะคะ หน้าพังกลับมา นี่รูขุมขนนะคะรูขุมขนกระชับเรียบเนียน นี่แบบนี้เลยนะคะ ทักถามพี่นุชเข้ามาได้เลยนะคะ เบอร์โทรทิ้งไว้ให้ตรงนี้แล้ว